ก็ไปถึงช่วงคนเข้มนะครับ ซึ่งวันนี้คนเข้มซึ่งสนับสนุนโดย
อ่า
Nescafe เอสเปรสโซ่ roast อร่อยเข้มเกินคาดนะ
ครับ
ฮะ
ครับ จะเป็นใครไปติดตามกันครับ
อ่า นี่เป็นศิวกรเจตกูล
ศิวกรเตียตระกูล
จากสิงห์เชียงรายเท้าซ้าย
โอ้โห
ระเบิด
ซ้ายธรรมชาติวันนี้
โอ้สุดๆพี่โกยิงแสกหน้ากวินมาแล้ว
จริงป่ะ
ใช่แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง key man คนสำคัญของสิงห์เชียงราย
อ่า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 
นะสุดท้ายก็ยิงได้แล้วก็ติดทีมชาติไทยคนที่ลงมานัดเจอยุยที่เป็นกองกลางเท้าซ้ายแล้วทำให้ทีม
อ่าใช่
smooth ขึ้น
อ่า
อ่า
อ่าคนนี้
มีข่าวว่าจะได้ไปเล่นเจลีกด้วย
มีข่าว
มีอาจถูก
กับทีม
จริงป่ะ
ติดต่อ
FC โตเกียว
ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังต้อง คุยกันอีกสักระยะหนึ่งว่ามันจะ
นะ
ครับ
เป็นไปได้หรือไม่นะฮะ
ก็ดูที่ว่ากระดูกแข็งแล้วแกร่งแล้วถ้าสมมุติว่า มีโอกาสที่จะได้ไปแสดงศักยภาพให้ชาวต่างชาติ
ครับ
ได้เห็น
หรือว่าในทวีปเอเชียได้เห็นหรือชาวโลกได้เห็นว่า
อ่า อ่า
ครับ
คนไทยเนี่ย เก่งแค่ไหนก็ไป
อ่า
ฮะ
อ่า
จริงๆนะหนูสนับสนุนนะไม่ว่าจะเป็นตอนก่อนอันนี้อุ้ม
อ่า อ่า
ถูกไหมแล้วก็ มุ้ย
อ่า
ที่ไปเก็บตัวกับทาง
อาร์เตโกมาดริดอ่ะ
เยอรมันป่ะไอ้แอตเลติโกมาดริด
ใช่แล้วก็เล่นกับอาร์เมเรีย
ไอ้อย่างเงี้ย ใช่ใช่อเมริกาใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไปสเปนก่อน
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำให้เขาได้เห็นนะ
ครับ
อืม
แล้วยิ่งสำคัญทุกคนเนี่ยทุกวันเนี้ยต้องบอกว่าขอบคุณเจนะ
อ่าอ่า
อืม
ขอบคุณเมสซี่เจอันนี้จากหัวใจจริงๆคือ
อืม
เป็นคนเล็กที่หัวใจโต
ครับ
ครับ
ทำให้คนเอเชีย โดยทั่วไปรวมกระทั่งแม้ฝรั่ง
อ่า
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าในลีกญี่ปุ่นเนี่ยมีอินเนสต้า
อ่า
อืม
อิเนต้า
ไม่ใช่ มี
ดาวิดบิยา
ดาวิดวิยา
อ่า
อืม
มีแบบว่าโคตรมหา
คือนักเตะระดับโลกอ่ะ
คือโคตรบอลน่ะ นักเตะระดับโลกเขามาค้าแข้งอยู่แล้วเขาได้เห็นบางทีได้สัมผัสได้เห็นเจ
อ่า ได้พูดถึง
ได้พูดถึงแล้ว
รู้ว่าเป็นคนไทย
อ่า
อืม
คนไทยแล้วคำเหล่านี้เนี่ยเขาจะไปกระจายในประเทศสเปน
ครับ ในยุโรป
อ่า
อะไรเงี้ย
อืมอืม
ไปบอกญาติพี่น้องเขาเฮ้ยมีตัวเว้ยไอ้นี่สูงกว่า
อ่า
คล่อง
ร้อยกว่าแต่มาคล่องเนาะเ
อืม
อ่า
อ่า
ก่ง
อ่า
อ่าอ่า
คือต้องบอกขอบคุณเจมากที่ทำให้
ฮะ อืม
ทั่วโลก
ครับ
ยอมรับคนไทยแล้วยอมรับฟุตบอลของ
อืม
อ่าฮะ
คนไทย